อุคาปัสสยังปุระเรติกรณียมาทกุสเลนะยังตังสันตาปะทัง ปะโกจักขภโลจาปะกิตโตจัตตังละอุภโมสิสันเทนโยจริปะโกจาปะภาโภอุเรสุวนานุเทโทนะจักขุทังสมาจเรกินติเยนะวินโยวะเรอุปวัชโย
ครับสวัสดีครับ ผมชื่อนายเสรีแก้วจีนครับ ครับปัจจุบันผมอยู่บางบอนสามครับ เขตบางบอน กรุงเทพมหานคร ครับผมมาที่วัดเจริญสุขารามบางไผ่เตี้ย อาทิตย์ละหนึ่งครั้งครับ มากราบหลวงพ่อบ่อย มีชีวิตที่มีความสุขขึ้น ขอเชิญประชาชนผู้สาธารณชนทั้งหลายนะครับ ช่วยหลวงพ่อมาสร้างวัดสร้างหอฉันสร้างความเจริญให้ทางวัดด้วยนะครับ ครับผมขอบคุณมากครับ
ขอให้ท่านโชคดีมีชัยที่ไรสมมาตรปรารถนาคิดเงินก็ขอให้ได้เงินคิดทองขอให้ได้ทองเลยนะครับหนึ่งนอนไม่ได้ได้ยศขอให้โชคดีโชคดีครับ รุ่นนี้รุ่นแทนพระคุณนะแผ่นดินนะครับดีจริงๆนะครับ แล้วนักข่าวได้ไปลองมาแล้วนะ จานดำนะอาวุธนะครับ เขาได้ลองแล้วนะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยเลยนะครับมาเช่าพระองค์นี้แล้วนะของหลวงพ่อสายของเรานะครับสุดทางนอนไม่ได้ได้ยศขอให้โชคดีโชคดีครับอย่าเจ็บอย่าจนนะโยมบ๊ายบาย
มากราบหลวงพ่อบ่อย มีชีวิตที่มีความสุขขึ้น ขอเชิญประชาชนผู้สาธารณชนทั้งหลายนะครับ ช่วยหลวงพ่อมาสร้างวัดสร้างหอฉันสร้างความเจริญให้ทางวัดด้วยนะครับ ครับผมขอบคุณมากครับ